สวัสดีครับ ช่องม่อน Wy ครับ นี่ก็ลูกค้ามาเราก็ต้องวัดไข้ก่อนนะครับ ก่อนเข้า มีวัดไข้แล้วก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ ป้องกันไว้ครับผม ไม่ต้องห่วงครับ คนมาเที่ยวปลอดภัย ฉีดแอลกอฮอล์ด้วย ปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ มาเที่ยวไม่ต้องห่วง
อ๋อ เจลอยู่นี่ เจลหนูก็มีลูก พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ชุ่มฉ่ำแล้วค่ะ
ใส่อาคิน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เขาเล่นมาพี่เพชร
ก็ต้องวัดไข้ก่อนนะครับ มีน้องเขาวัดไข้ก่อนเข้าครับผม คุณเย็นคงก็ยังเยอะอยู่ครับวันนี้ คนเยอะมาก ถึงแม้จะมีโรคโควิดระบาดก็ตามครับ ก็มีคนมาเที่ยวเยอะครับวันนี้ รถก็ยังเยอะอยู่ครับ ขณะนี้เวลา 5 โมง 5 โมงครึ่งนะครับ นี่รถยังเยอะอยู่